ทุกคนชาวโลกก็ต้องการความสุขความแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่อยากเป็นศัตรูกับใครๆทั้งนั้น ต้องการหาความสุขอย่างเดียว แต่บางคนมองทุกคนมองเป็นคนต่างเห็นเป็นศัตรูจิตใจก็จะว้าวุ่นและก็มีความทุกข์อยู่ร่ำไป เพราะฉะนั้นเป้าหมายและอุดมการณ์ทุกคนตั้งเอาไว้สูง อย่างเช่นพุทธศาสนาเราตั้งเป้าหมายคือพระนิพพาน จะไปได้ก็ต้องมีหลักทั้งอุดมการณ์และหลักการและวิธีการ ให้ตัวเองจับเอาไว้ให้ดี ชาวโลกเหมือนกัน เห็นทุกคนให้เป็นเพื่อนร่วมโลก ถ้าทุกคนเห็นต่างเป็นศัตรูก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความทุกข์ ปราศจากความสุข จะทุกข์ไปตลอดกาลนาน และจะมีวิบากกรรมถึงจะเป็นตำแหน่งใหญ่สูงใหญ่โต ทุกอย่างมีวันหมดสิ้นและก็ปลดระวางไป แต่ความสุขเท่านั้นที่จะติดตามตัวข้ามภพข้ามชาติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำให้ตัวเองมีความสุขได้ ในสุคติภูมิก็มีสวรรค์มนุษย์ และก็พรหมและก็นิพพาน เพราะฉะนั้นตัวเองทำความสุขให้เกิดขึ้น อุปสรรคมีแต่ว่าเรามองไม่เห็น แต่เราเอาอุปสรรคใหญ่คือให้มีความสุข ให้รักษาศีลเจริญภาวนา เพราะฉะนั้นถ้าไปความทุกข์ก็สุคติภูมิ อันมีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น เพราะฉะนั้นชาวโลกจะผ่านอุปสรรคได้ หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ตัวเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ ให้นำจิตมาไว้ในกาย ให้นำใจมาไว้ในตน ให้อยู่ในจุดตำแหน่งเดียวกัน ให้อยู่นานๆ ไม่ให้กระเพื่อม ไม่ขึ้นไม่ลง แล้วเราก็จะพบความสุขที่แท้จริง ไม่เป็นทาสหรือความทุกข์ตลอดกาลนาน จะมีความแช่มชื่นความสุขตลอดนิรันดร์กาลเลย